สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อ Mitsubishi Attrage นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะเป็นล้อออกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับตัวนี้เป็นล้อตัวท็อปนะครับเป็นล้อขอบ สิบห้า นะครับเมื่อคุณใส่ล้อของพวกมิตซูที่เป็นล้อแท้พวกนี้เนี่ยกับรถ Mirage Attrage จะตัดปัญหาเรื่องล้อหลังคู่ซุ้มไปได้อย่างถาวร นะครับเวลาคุณลูกค้าออกรถมาจะมากับล้อกระทะใช่ไหมครับขอบสิบสี่ก็มันจะไปเปลี่ยนเป็นล้อแฟชั่น ที่มันยื่นๆนะครับหรือบางท่านก็ไม่รู้หรอกว่ามันยื่นนะครับแต่หารู้ไหมปัญหาพวกนี้เวลาคุณใส่ไป นะครับซุ้มล้อหลังเนี่ยมันจะชอบขูดเวลารถจ้ำนะครับให้ตัวของโช้คเนี่ยมันจะกดลงมาโดนยางของพวกล้อที่มันยื่น นะครับแต่ว่าล้อพวกนี้ไม่มีปัญหา นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ นะครับมีสัญลักษณ์ มิตซูบิชินะครับชัดเจนนะ นะครับแล้วก็เป็นขอบสิบห้า กว้างห้านิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตนะครับอยู่ที่สามสิบแปด นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบแปดนะครับ ล้อแท้เลย ยกชุดพร้อมยางราคาไม่แพงนะครับสนใจสอบถามมาได้นะนะครับมีบริการติดตั้งพร้อมใช้งานทันทีนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ